มามามาจับกล้องนี่มาอีกแล้วครบ ไปชัด
君の虜になってしまえばきっと。
หยุดก่อน
นั่งคุยอย่างห่างด้วย
โอ้ยเออคอยยอม โอ้
แต่ขี้เหนียว ไปที่ไหนไม่เคยจ่ายคนเดียว
เอาไม่เคยจ่ายคนเดียวจ่ายหลายคน
ไม่ได้เคยจก
กิน
กินอย่างเดียว
กิน
กินปากปตี
บ่พักก็เบาเลย
ช่างแน่
กินอิ่มคนเดียว
ทั้งหมดนี้ คือ
คือห้องน้ำ
ผมจ่ายนะฮะ
เด้อย่างนำลอยนำ
ทำไมเพลงวะ
สุดยอดเนี่ย
หาหาไปใช่ฮะ ไปหาเจ้าของที่จีบเจ้าของหานเนาะเฮ็ดถ่ายคลิปถ่ายนั้นถ่ายนี้ แท้จริงกะ
หมดแล้วคนเรา เนี่ยผมบอก
เอาคนเอาคนจริงมาว่าด้วย
แท้จริงกะอยากได้แบบอยากได้เบอร์บ่แนวนั้นนะ ทำความรู้จักนะ
เนี่ย เอามากินรุ่นน้องอมตะ
แม่นบ่
หยุดก่อน สิเอาเออหยุดเลยละ
อ๋อ
หยุด เอาเดี๋ยวนี้เอาถ่ายคลิปกัน หยัดเดี๋ยวจ่าย นะกูจ่ายมึงกูจ่ายมึงเยอะๆมือนาเสียกูแล้วมันกูเอากูออกให้นะ
พอตัวนะท่านผู้ชม
เอาแล้วนั่นกูว่า
เจ้าของเป็นคนจ่าย
มึงมีเงินนะ
มากับเสี่ย
เอามาแบ่งเดียว
นี่
แต่ ไปกินแล้วเอาเงินมาแล้ว
นี่คือเจ้าของร้านเจ้าของร้านอาหารต้มต้นมะยมนะ นี่เจ้าของบริษัทนะ
ไปจ่ายนะคือเฮียนะกูจ่ายมึงกูเลี้ยงมึงไม่นี่นะว่านั่นนะ
<laughs> สุดท้ายหลังคลิปแล้วออกเดียวอะ
เฮ้ยกูจ่ายเองกูจ่ายเองมาเบิ่ง
อืม
<laughs> เบิ่งแต่จก
มาเบิ่งในกระเป๋าพึ่งผมมีเงิน
หมูไอ้ไอ้แหละทางนี้ก็ว่ากูจะจะจกอะไรได้เงินเนี่ยจกอะไรได้อะไรนะบอกยังไง
ผมเป็นคนใจใหญ่นะ
อ้าว
ซ้ำนี้ผมจ่าย
มึงก็จก อะไรสมมติว่าเจ้าก็จกใบพันได้เนี่ยเอาหลายเงินได้ใบพันน่ะนะ
ผมก็ถือมาไม่หลายนะ ก็ประมาณ แบบ
ขอโทษ
ซ้ำนี้นะ ถือมาไม่ได้นะ
น่ากลัวเลย อันนั้นบอก
ผมถือเงินมาไม่ได้นะกิน ประมาณห้าล้าน
แบบไหนเลยนี่ กูจ่ายไอ้กูเลี้ยงเองกูเลี้ยงเองได้แล้วได้แล้วไม่ต้องอ้อนะบอกนะ
เนี่ยนะ เฮ้ยไม่ได้ใส่นี่ มาตะคอเบอร์เจ้าของหานนะจ๊ะ
มาจะปล่อย
บัดตอนเมื่อแหละกระเป๋าว่างบ่
ไปบนกระเป๋า เอาเฮ็ดแต่ซื้อเทจริงพวกเช็คบินมาเนาะมาเลยไปกับความมีเก็บกระเป๋านะถ่าย มันว่ามากูใจเองบ่ให้คนนี้ว่าว่ากูใจเองกูใจเองกูเลี้ยงมานี่นะว่านั่นนะ
นี่นะครับท่านผู้ชม
หากไปตามคิดที่แล้วเฮากินไวๆที่นี่
อือฮึ
บอกอันนี้แบบเขากินไม่ว่าเลยแบบให้แบบอันนั้นนะ
สุดท้ายแล้วเจ้าของเป็นผู้ จ่ายคนเดียวนะฮะ
แบบว่าบนเช็คบิลแต่ละคนก็ เป็นเงินซึ่งซึ่ง จ่ายเพื่อแบบ มันตื่นเต้นนะนี่แหละ
กินจนตายยังสามคุกนึง
แล้วก็ เนี่ย
สั่งอีกบ่หรือพอ
อืมตั้งไอ้ก็ได้
แล้วก็อันเฮ็ดเฮ็ดยากโอ๊ยไปห้องน้ำก็ได้แล้วก็ไปเลย
ทางละมั้ง
บอกบ่ต้องสั่งพอแล้วอิ่ม บ่คนประหยัดกูอิ่มอีหลีนี่
นี่ครับท่านผู้ชม
อีเดี๋ยวมากินให้เขากิน อืมประหยัดเลยบ่
ผมไม่โฟกัสที่
อ้าวเฮาบ่ได้กิน
บ่ให้จ่ายนะมื้อนี้น่ะมากับป้า
มันนะ โฟกัสที่ โฟกัสที่เจ้าของร้านออกมาอย่างนี้นะ
ป้าค่อยสลอง ครับบ่เพราะไฟไฟสโลเนาะ
เนี่ย
เป็นสลองก็ปลดออกเงินไปกันลง
นี่ครับ
เออเออเออ
อะนะ อืม ต้องห่วงตรงนั้น สั่งบ่เอาบ่อ่ะ
ออกไปออกไป
เดี๋ยว เฮ็ดใหม่มั้ย
เออ
บ่ได้มาเอาบ่
นั่งนั่งให้เลย
นะท่านผู้ชม ผมโฟกัสที่เจ้าของ
ไอ้
เบอร์สามเลยวะ
ร้านนะ นี่คือบงการ
ลิ้นนั่นมันคนไทย
<coughs> จะไปเที่ยวนะ
คนไปหาหกสิบแต่ละมือโควิดเนาะไม่จะเปิด
แต่โควิดมาก่อน
ว่ามันเปิดใหม่เลยคนเขายังงงนะ
เบิ่งไว้ก็มันเต็มคือปีอยู่แล้วว่างมันใส่อยู่นะเขา
นะ ไม่หรอก
ที่แรกว่าจะไปเที่ยวนะฮะ
เปิดหลายปีแล้ว ช่องปี
กูบ่อยากรู้
ป้า
อืม
ไปเบิ่งตู้เขาตู้ตัวเก่าจะบ่เห็นดอก
บ่ตัวนั้นบ่แม่นบ่เว้าน้ำหั้นนะ
เขา เออว่างมันใส่กัน
บรรยากาศดี
อืมวาง
นั่นแหละ
ดี
ใช้เหอะ มันบ่แม่น ตัวมองตูบนี่ได
ตอนนี้เจ้าของร้าน
มองตูบหั้นเขาเจ้า
ยังไม่ออกมานะ
ยาต้นแล้ว
ติดใจเจ้าของร้าน
เขาเจ้าเขาลงเฮ็ดน้ำเพชร
จะ
อยู่ใน
ใส่
ขอเบอร์
ติ๊กต็อก ก็มีนะไอ้นูทาลงเจ้าของ
ว่า
เบอร์เสียเบื้องหลังลง
มาเลย เท่าไหร่ไอ้
แสนนึงนะ
แสนหนึ่ง เดี๋ยวก่อน มาได้เอาไปดิอ่ะเอาจกจกกระเป๋าเงินมาไปดิ
เปิดกระเป๋า ซึ่ง
เอาเอาเงินออกก่อนเด้อเอาเงินออก
นี่ค่ะ
เอาเงินออกก่อน
เฮียเนาะ
เอาเงินใส่กระเป๋าเงินหั่น
แบบตีถุงแล้วบ่มี
ให้เขาเจ้าบ่ตี
ตีถุงแล้วบ่มีเงินน่ะนะ เดี๋ยวก่อน
ตั้งกล้องแม่ตั้งไว้ไหม
หนึ่งสองสาม เนาะ
นี่ครับท่านผู้ชมผมก็ไม่บ่นนะ
หนึ่งสองสาม
มันเป็
หยุดก่อนแล้วกันขับรถออกไปเอาเงินไปจ่ายก่อน บ่ได้เมาเลย
บ่ได้เมานะฮะ
แค่นี้บ่ได้เมาฮะ
จิบจิบเนาะสำนี้
บ่ได้เมาเลย จิบจิบ
เบิ่งตา
จิบจิบนะ